เจอภาพสลักกำแพงหินธิอาโก้ มวยบราซิลลั่น กุนแขมต้นกำเนิด มวยไทย กลายเป็นประเด็นอีกครั้งสำหรับเรื่องราวของมวยไทยกับกุนแขมที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันระหว่างสองประเทศว่าแท้จริงแล้วใครเป็นเจ้าของต้นกำเนิดศิลปะการต่อสู้ที่มีการออกอาวุธหมัดเท้า เข่าและศอก โดยทางกัมพูชาพยายามผลักดันกุนแขมศิลปะป้องกันตัวของพวกเขาเป็นครั้งแรกซึ่งจะขอใช้การแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพเผยแพร่ศิลปะป้องกันตัวของพวกเขาให้ชาวโลกได้รู้จักแถมพวกเขาพยายามสร้างความเชื่อมั่นสู่สายตาชาวโลกด้วยการนำธิอาโก้เตเซรานักมวยชาวบราซิลที่เคยเดินทางมาหากินด้วยการชกอยู่ที่บ้านเราและมีรอยสักที่แผ่นหลังคำว่ามิออไตมวยไทยไปเป็นแบรนด์ของศิลปะของพวกเขาสร้างความแปลกใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก ซึ่งนักชกวัย สามสิบ ปีที่ได้เดินทางไปเที่ยวชมนครวัดเสียมราฐประเทศกัมพูชาและได้เดินชมภาพสลักกำแพงหินก่อนโพสต์ข้อความว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อสนุกมากจริงๆ มันดีมากที่ได้มาเห็นสถานที่จุดเริ่มต้นของศิลปะการต่อสู้ที่ผมฝึกมาตั้งแต่อายุ สิบหก ปีศิลปะการต่อสู้ที่ผมเรียกว่ามวยไทย แต่มาวันนี้ผมค้นพบว่าสิ่งที่ผมฝึกมาตลอดมันคือศิลปะการต่อสู้ของเขมร ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้ค้นพบความจริงว่ามวยไทยเกิดจากศิลปะการต่อสู้เขมรนี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาตลอด สิบแปด ปีและนักมวยหลายคนทั่วโลกก็ไม่เคยรู้เช่นเดียวกันนักชกชาวบราซิลเขียนข้อความลงในโลกออนไลน์ก่อนลบทิ้งในเวลาต่อมา พร้อมกันนี้ธิอาโก้เตเซรายังเผยว่าพร้อมที่จะผลักดันกุนแขมไปสู่เวทีระดับโลกหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับนายสเรจันตอน รองประธานกิตติมศักดิ์ดิษพันธ์วันทายมที่เป็นผู้ชักชวนให้เจ้าตัวเดินทางไปเยี่ยมชมปราสาทนครวัดก่อนได้รู้ความจริงถึงต้นกำเนิดศิลปะการต่อสู้ที่เจ้าตัวฝึกฝนมานานสำหรับธิอาโก้เตเซรานักมวยชาวบราซิลเคยเดินทางมาหากินในบ้านเราฝึกซ้อมที่จังหวัดภูเก็ตเคยขึ้นชกในเวทีมวยไทยหลายรายการของบ้านเราทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยไฟท์มวยช่องแปดและมวยไทยไฟเตอร์ เอ็กมาแล้ว